หากมือถือรุ่นนั้นจะมีรุ่นไหนที่ลดราคาและน่าสนใจกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตีด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยฮะสำหรับแบรนด์แรกเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Vivo นะครับ Vivo เนี่ย เจ็ดเจ็ด นี้ก็ต้องบอกเลยว่าลดกันกระหน่ำมาก นะฮะแล้วก็จะมีอีกหลายรุ่นเลยที่จะลดราคาในตัวของมันเองนะครับ เช่น วี สามสิบ เองเนี่ยก็ลดไปเยอะมากนะเหลือแค่ หมื่นสามพัน เองนะครับ วาย หนึ่งร้อย เนี่ยก็ลดนะครับ วาย ศูนย์สาม เอง วาย สิบแปด นะครับ วาย ยี่สิบแปด เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Pro ก็ลดเหมือนกันนะครับ เจ็ดเจ็ด นี้ใครอยากได้รุ่นไหนเตรียมไว้เลยนะครับ เพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีช่วงเวลา flash sale ของตัวเองนะฮะแล้วก็จะมีโค้ดส่วนลดอีกชุดหนึ่งนะครับจากทาง Vivo นะครับมันก็จะมีเรื่องนะฮะเราก็ต้องใส่โค้ดเอาเองนะครับนะฮะใครสนใจ Vivo อยู่อยากได้โค้ดอยากได้รุ่นไหนเนี่ยไปเตรียมกดใส่ตะกร้าไปเก็บโค้ดในลิงก์ที่ผมให้ไว้เลยนะครับแบรนด์ถัดไปครับ Xiaomi ครับแต่ว่า Xiaomi เนี่ยใน Shopee มันก็จะมีหลายร้าน Official Store มากนะครับแต่ว่าร้านที่ผมจะเอามาแนะนำในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นร้านที่เป็นลิงก์ที่ผมให้ไว้ตามนี้เลยนะครับสำหรับ Xiaomi ร้านนี้นะครับก็จะลดแบบจุกๆเลยก็คือทุกรุ่นเนี่ยเกือบ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับนะฮะแบบไม่มีขั้นต่ำด้วยนะครับใครอยากได้ก็ไปเตรียมใช้สอยกันได้เลยนะครับมีหลากหลายรุ่นมากนะเช่นแบบตัวของ Redmi Pad Pro ช่วงนี้ก็เปิดเรียนเปิดนักศึกษานักเรียนอยากได้ก็เตรียมสอยกันได้นะครับมี Redmi สิบสาม ซี นะอีกตัวรุ่นหนึ่งก็คุ้มมากเหลือ สามพันหนึ่งร้อย นะครับแล้วก็มีอีกหลายรุ่นเลย Samsung ครับก็จะลดหลายรุ่นเลยนะครับก็จะมีโค้ดส่วนลดนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับจากทั้ง Shopee เองแล้วก็จากทั้งแบรนด์ Samsung เองนั่นเองครับ แบรนด์ถัดมาครับ Infinix ครับโอ้โห แบรนด์นี้เนี่ยก็จะลดหลายรุ่นเลยนะครับ เช่นตัวของ Infinix Note สี่สิบ Pro ก็ถือว่าลดจุกๆมากเลยนะครับ ลดสูงสุดเลย สามพันสองร้อย ที่เขารวมมาให้สูงสุดแล้วนะครับนะ Hot สี่สิบ Pro Plus ก็ลดเหมือนกันนะครับ Hot สี่สิบ ไอ ก็จัดเต็มนะ Hot สี่สิบ Pro Smart แปด เองเนี่ยก็ลดเหมือนกันนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนไปเตรียมสั่งกันได้ในลิงก์ที่ผมให้ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ไปเก็บโค้ดกันนะฮะ